ครับผมก็สวัสดีครับผมก็มาดูชมกันนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับผมตอนเช้า เดี๋ยวได้เตรียมงานไว้ มาพูดเรื่องการเสียบชวนชมให้ดูตอนเย็นนี้นะครับผมว่าเราเสียบชวนชมอย่างไร จะได้ชวนชมที่ ติดง่ายๆ แล้วก็สวยๆกันแบบนี้นะครับผมเดี๋ยว ตอนเย็นเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องการเสียบชวนชมก็ มีตัวอย่างให้ดูด้วยครับผม ก็ไม้อยู่ประมาณนี้นะที่ไม้ ที่โชว์ให้ดูที่ทำที่การให้ปุ๋ยเอาไว้ไม่กี่ต้น ก็จะชมจะมีในแบบต่างๆที่กำลังออกบอกให้ดูนะครับผม ชวนชมแต่ก่อนทำก็ ก็หลายแบบเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็น้อยลงหน่อย ตัวนี้เป็นไม้ที่พัฒนาสายพันธุ์ อันนี้ผมพัฒนามาจากหนวดหนวดปลาหมึกนะเดี๋ยวหนวดปลาหมึกก็มีตัวอย่างให้ดูอยู่เหลืออยู่ต้นหนึ่งประมาณนั้นแหละ อันนี้เป็นไม้พัฒนาสายพันธุ์ การพัฒนาสายพันธุ์ก็ จะสวยเพิ่มขึ้นนั่นแหละ ตัวดอกจะสวยอันนี้ดอกจะสวยมากนะตัวนี้เนี่ย ดอกดูหวานๆมีเสน่ห์ด้วย ก็ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวตอนเย็นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องการเสียบชวนชมยังไงให้ติดแล้วก็ไม่เน่าโดยทั้งสองแบบแล้วก็จะมาแนะนำว่า เราควรเสียบแบบไหนจะใช้กาวหรือว่าเราอยากใช้แบบนั่งแท่น <coughs> ธรรมดากันนะง่ายๆเลย ก็ขอบคุณท่านด้วยนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆครับผมก็คลิปนี้ก็มาเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากๆแล้วก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ